สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาจะมาเราก็มาเก็บผักนะคะออนเก็บผักนะมันนี่จะเก็บกะเพรานะคะเก็บกะเพราแล้วก็ ถั่วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ออนมีกะเพรามีถั่วนะคะวันนี้เพราะว่า อันนี้มีมะเขือด้วยนะคะมะเขือเก็บไปแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยว เราจะ ทำซุปมะเขือนะคะแล้วก็มีพริกนะคะ พริกอันนี้เผ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ เผ็ดแล้วก็เดี๋ยวออนมีอีกนะคะ เก็บถั่วไปแล้วถั่วกับถั่วไอเหี่ยวหมดแล้วค่ะเพราะว่า อากาศหนาวมาแล้วเดี๋ยวออนจะให้ดู อันนี้ผักที่ออนมีอยู่ที่เก็บได้แล้วก็จะมี ถั่วฝักยาวมีมะเขือมีพริกแล้วก็มีไอเนี้ย จะไปเด็ดเอาใบนะคะแล้วก็ แมงลักเรานั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวมาเราไป อันนี้จะเป็นถั่วไอเพราะว่าหน้าหนาวกำลังเข้ามาแล้วมันก็เลยเหลืองนะคะเหลืองแล้วก็ เดี๋ยวออนก็จะถึงเวลามารื้อแล้วล่ะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ออกมารดน้ำนะเหี่ยวหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ผักแต่ว่าเดี๋ยวจะมารดน้ำไอยอดมะระนี่ก็เดี๋ยวจะเก็บ ไปกินกับไอ้ส้มตำตำถั่ว แล้วก็เก็บยอดมะระนะคะเราก็เก็บไปเฉพาะที่เราจะกิน มันไม่ได้แตกยอดละเพราะว่าออนก็เก็บเรื่อยๆนะคะเก็บเรื่อยๆค่ะ เก็บพอได้กิน มันก็ไม่เยอะเนาะแล้วก็มีผักบุ้งแหละเดี๋ยว จะมาเก็บผักบุ้งไปผัดอยู่แต่ว่า เดี๋ยวออนจะทำไอ้นี่ก่อนทำไอ้ซุปบะเขือก่อนนะคะเนาะพี่น้องค่ะ ซุปบะเขือแล้วก็ อันนี้แหละสวนก็จะมีแค่นี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว พริกเดี๋ยวออนรอให้เขาสุกสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยจะมาเก็บนะคะไอ้พริกเนี่ยยังมีอีกอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวออนจะมาถอนเอาไอ้ตะไคร้นะคะตะไคร้แล้วก็ เพื่อที่จะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะอันเนี้ย มะเขือออนก็กำลังเป็นลูกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทันหน้าหนาวหรือเปล่าเนาะ อันนี้จะเป็นมะเขือนี่ค่ะทุกคนลูกไม่ใหญ่เนาะเนี่ย มีหนอนมีแมลงเนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ยเห็นไหม โอเคแล้วก็ กำลังออกลูกอันนี้เห็นไหมเนี่ย จะได้กินอยู่อันนี้รดน้ำไว้ เพราะว่ามันแห้งหน้าดินมันแห้งนะคะเนาะเดี๋ยว วันนี้แหละเดี๋ยวออนจะมารดน้ำ เอาแบบว่าจนถึงนู่นแหละจนถึง ช่วงที่เขา หมดหน้าถึงหน้าหนาวแหละจนกว่าที่เราจะไม่ได้เก็บ อันนี้ไอ้ไม่รู้ว่าตัวอะไรมันมาขุด อันเนี้ยไม่รู้ตัวอะไรมาขุดอันนี้มะเขือ ได้กินอยู่แล้วก็กำลังเป็นลูกให้อยู่ค่ะทุกคนค่ะแต่ก็ออกช้า ออกลูกช้าแต่ก็ได้กินเนาะเดี๋ยวออนมารดน้ำตอนเย็นๆเดี๋ยว ทำอาหารทำอะไรเสร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารดน้ำโอเคนะคะทุกคนค่ะ ไปวันนี้ก็ พาเข้าสวนแค่นี้ละค่ะแล้วก็เดี๋ยวออนไปทำกับข้าวนะคะบรรยากาศหลังบ้านออนก็จะมีประมาณนี้ละค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ